พาทุกคนมาเยือนครัวกลิ่นกะทะ อยู่ที่ลาดพร้าวซอย 64 ร้านนี้ได้ข่าวมาว่าอาหารเขาเด็ด
คุณอาร์มขาวันนี้ชวนมากินร้านครัวกลิ่นกระทะนะคะ อยู่ที่ลาดพร้าวซอย 64 เขาบอกร้านนี้อร่อยมาก ก่อนหน้านี้อยู่ที่แถวรางน้ำแล้วก็ย้ายมาเปิดสาขาที่นี่
กินแก้มตุ่ยไม่รอช้าสั่งไปหลายรายการ และแวะเข้าไปชมในครัว พบกับเชฟที่กำลังเมามันกับการผัดอาหาร กระทะเหล็กล่อนไปล่อนมากับไฟที่ลุกโชติช่วง นี่คือเคล็ดลับใช้ความแรงของไฟ ม้วนตลบอาหารให้ได้กรุ่นกลิ่นไอกระทะ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่ลูกค้ามากินแล้วก็ติดใจ เมนูอาหารที่ให้บริการจะเป็นอาหารจานเดียว อัปเกรดให้พรีเมียมกว่าร้านอาหารตามสั่งทั่วไป จานนี้มะเขือฟราย จานนี้เต้าหู้เสฉวน ตามมาด้วยเมนูถั่วแขกหมูสับ ทุกจานอร่อยถูกใจ โดยเฉพาะจานนี้ข้าวผัดบาร์บีคิว เสิร์ฟมาพร้อมซอสแจ่วและไข่ดาว ไข่แดงเยิ้มๆน่ากิน อีกเมนูแนะนำที่ไม่ควรพลาด ข้าวผัดไข่ ปลาทอดซอสถั่วดำ ร้านเปิดเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์ อย่าพลาดความอร่อย
อ้าวแต่คุณไม่เสนอหน้าเข้ามาหน่อยเหรอคะ
โอ้ค่ะ อยู่แค่นี้